เกลือ เจี๊ยบ ไข่มุก นักแสดงจิตอาสา วันสร้างสุข ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ ผ่านไปแล้วสำหรับโครงการ วันสร้างสุขสู้ภัยน้ำท่วม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกลุ่มบริษัทเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด มหาร่วมกับมูลนิธิเรวัตพุทธินันท์ที่ล่าสุดได้ลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือ บ้านชะเมา ตำบลนาเกต อำเภอโคกโพ และบ้านท่าเรือ ตำบลโคกโพ อำเภอโคกโพ จากสถานการณ์อุทกภัยทางภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำฝนตกลงมาอย่างหนักและน้ำทะเลหนุนสูง ทั้งนี้โครงการ วันสร้างสุขสู้ภัยน้ำท่วม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีสองเพื่อนซีจากซิทคอมเป็นต่อ เกลือกิตติ เจี๊ยบเชิญยิ้ม พร้อมด้วยนางเอกสาวจากละคร เทียนซ่อนแสง ไข่มุกรุ่งรัตน์นักแสดงจิตอาสาที่ขอมุ่งหน้าไปช่วยเหลือและมอบกำลังใจ ไปยังพี่น้องจังหวัดปัตตานีเพื่อส่งมอบถุงยังชีพจากเงินบริจาคคนไทยทั้งประเทศจำนวน ห้าร้อย ถุงให้กับชาวบ้านในพื้นที่รวมถึงมอบเสื้อชูชีพให้กับพี่ๆทีมอาสาจากมูลนิธิเพชรเกษม สาขาชุมพรและสมาคมกู้ชีพกู้ภัยโพเงิน โคกโพได้นำเสื้อชูชีพไปช่วยเหลือชาวบ้านต่อไป เดินหน้าส่งมอบความช่วยเหลือสู่ประชาชนชาวไทยผู้ประสบภัยผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดโครงการวันสร้างสุขโดยกลุ่มบริษัทเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด มหาชนได้เดินทางไปยังจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดขอนแก่น โดยมีคุณเดียววรตั้งตระกูล ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ ช่องวัน สามสิบเอ็ด บอยทิติพรตัวแทนผู้ประกาศข่าวสำนักข่าววันนิวส์พร้อมด้วยแจมรัชตะ ต้นศักราชและวินทรงสิงห์ตัวแทนนักแสดงจากช่องวัน สามสิบเอ็ด ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพจำนวนกว่า สี่ร้อย ถุงให้แก่ชาวบ้านในชุมชนบ้านปากเปือย อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยมีคุณทองพูนพาโนไมยผู้ใหญ่บ้านปากเปือยเป็นผู้รับมอบ และชุมชนบ้านขี้เหล็กใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ โดยมีคุณธีวราวิตนากรนายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิเป็นตัวแทนรับมอบถุงยังชีพที่จัดทำขึ้นด้วยเงินบริจาคซึ่งเป็นทานน้ำใจที่หลั่งไหลมาจากประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ เพื่อส่งต่อไปยังชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนต่อไป โครงการวันสร้างสุขสู้ภัยน้ำท่วมขอเชิญชวนคนไทยร่วมบริจาคเงินเพื่อจัดทำถุงยังชีพและจัดซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ บรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยทั่วประเทศผ่านทางบัญชี มูลนิธิเรวัตพุทธินันท์สำหรับโครงการวันสร้างสุขเพื่อผู้ประสบภัยเลขที่บัญชี เก้า สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง กระแสรายวัน